รถแรปสีใหม่ทั้งคันนะแรปสีนะไม่ใช่ทำสี ใช้การแรปสีทั้งคันเลยเนี่ย คันเนี้ย แรปสีใหม่ทั้งคัน แรปเป็นสติกเกอร์อาร์ตสติกเกอร์แบบ อย่างดีเลยละแรปทั้งคัน เฉพาะสติกเกอร์นี่ก็หมดเกือบประมาณ 3,000 แล้วอะ สติกเกอร์ แรปทั้งคันเลย อัดสีใหม่เซ็ตก็แรปสติกเกอร์ ภายในไม่ต้องคุยสวยแอร์เย็นฉ่ำ สวย สภาพกริบเลยข้างใน เครื่องเดินเรียบแอร์เย็นฉ่ำพวงมาลัย power ประตู กระจกหันขึ้นได้ซ้ายขวาแอร์เย็นประตูล็อกได้หมดเลย ประตูไม่มีตกรถสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเครื่องเดินเรียบน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่อง 4JA1 ทะเบียนไม่ขาด ภาษีเต็ม พร้อมแอร์ เลขเครื่องเลขคัสซีตรงเล่ม เครื่องเดินเรียบดูนะ ดูสิ น้ำวนปกติเห็นน้ำวนป่ะไม่ต้องเร่งหรอกยังไงก็วน ถ้าน้ำไม่วนมันจะฮีท ไม่มีไอ ตามนี้ พวงมาลัย power เครื่องเดินเรียบมากเลยล่ะ ไฟออกครบทุกจุดช่วงล่างนี่ใหม่หมดเลย ยางดีสี่เส้น ล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่ละ ยางนี่กิ๊บเลย